สวัสดีค่ะ พบกับ Mini Money อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเว็บไซต์ที่สามารถ claim coin นะคะ ทั้ง Bitcoin Ethereum หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เข้าได้ทั้ง faucetpay แล้วก็ expresscrypto นะคะสำหรับใครที่คิดว่าไม่อยากสมัคร expresscrypto Wallet Crypto เพิ่มนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องสมัครนะคะ แต่ว่าเว็บนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่สามารถหาได้ทั้งเข้า Wallet ที่เป็น expresscrypto แล้วก็ faucetpay นะคะ สามารถที่จะทำได้ทั้งสองอย่างในเว็บเดียวเลย แล้วก็ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะคะ Mini Money อยากบอกผู้ที่ unlike คลิปของ Mini Money นะคะ ซึ่งไม่ได้ว่าอะไรนะคะที่จะ unlike เพราะว่าแต่ละคนมีความชอบที่แตกต่างกันไป แต่ว่าถ้าเกิด unlike แล้วช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงว่าติดขัดตรงเรื่องอะไรนะคะ Mini Money จะได้นำไปแก้ไขตรงส่วนนั้นให้มันดีขึ้นนะคะ เอาล่ะ เริ่มต้นนะคะ สามารถกดลิงก์ที่ Mini Money แนบไว้ใต้คลิปเลยนะคะ พอกดเข้ามาเราก็จะเจอเป็นหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะมี 2 ส่วนให้เราเลือกนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของ faucetpay แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนของ expresscrypto นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว Mini Money จะนำเสนอในส่วนของ expresscrypto ให้เห็นก่อน แล้วก็ตามด้วย faucetpay นะคะ อันแรกเลยกดที่ expresscrypto นะคะ แล้วก็มันจะมีคริปโตต่างๆเนี่ยให้เราเลือกเยอะมาก ให้เราเลือกไปอันใดอันหนึ่งก่อนนะคะ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันเคลมทุก 5 นาที เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไล่จากอันบนไล่ๆลงมาเรื่อยๆนะคะ อย่าข้ามเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลืมนะคะ เอาล่ะ เรากดไปเคลมบิตคอยน์เลยละกันนะคะ อันนี้ขอย้ำว่าเป็นเคลมทุก 5 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถเคลมแล้วเข้า faucetpay ทันที แล้วก็ expresscrypto ทันที โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดถอนนะคะสำหรับใครที่เคลมแล้วไม่ได้มี 2 กรณีนะคะ กรณีแรกคือตรงนี้นะคะ balance เว็บนี้จะมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่เข้าเว็บแรกๆนะคะ มันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นอดทนในแค่ช่วงแรกนะคะ ช่วงหลังก็จะมีนานๆทีนะคะ อันนี้เรามาดูตรงที่ balance ของแต่ละเหรียญที่เรากดเข้ามา balance นะคะ ตรงมุมขวาบนเนี่ย มันบอกว่าเว็บนี้ตอนนี้มีบิตคอยน์สำรองในส่วนของ wallet ที่เรากดเข้ามาเนี่ยอยู่เท่าไหร่นะคะ เว็บนี้ตอนนี้บิตคอยน์มีอยู่ 300,000 กว่านะคะสำหรับเหรียญอื่นที่เรากดมาตรงส่วนของ expresscrypto นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ มันก็จะมี balance อยู่ตรงขวาบนเหมือนกัน ถ้าขึ้นเป็นศูนย์เนี่ย มันไม่สามารถกดเคลมได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะกดเคลมชำเลืองมองมุมขวาบนสักนิดหนึ่งนะคะ ว่ามันมีไหม ถ้าเกิดมันเป็นศูนย์ไม่ต้องกดเคลมนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเติมทีหลังแล้วเราค่อยกดเคลมทีหลังนะคะ อันนี้ต้องมองทั้ง faucetpay แล้วก็ expresscrypto นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ อันนี้เป็น Bitcoin ของ expresscrypto ที่จะนำเสนอก่อนนะ ขอย้ำ expresscrypto ในเว็บนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่เราไม่ต้องไปกดที่อยู่ Bitcoin แล้วก็มาวางนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ใครจะครอบแล้วก็เอามาแปะ หรือว่าใครจะ Copy ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ มาใส่ในหน้าที่เราเปิดมาเมื่อกี้ พอใส่ดูให้ดีนะคะ ว่ามันเป็นเลขของเราหรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ กดล็อกอินได้เลยค่ะ พอล็อกอินเนี่ยมันจะมี captcha ให้เราเห็นนะคะ กรณีที่ 2 ที่เราเคลมแล้วไม่เข้าก็คือเราทำ captcha ผิดนะคะ พอเราทำ captcha เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราจะเจอคำว่า verify captcha เราก็กดไปเลยค่ะ พอกดไปแล้วมันก็จะบอกว่าเข้ามาแล้วนะคะ1ซาโตชิ ถ้าเกิดเราทำ captcha ผิดเนี่ย มันจะขึ้นตรงแถบนี้เป็นสีแดงนะคะ ให้เราทำใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นสีเขียวบอกว่าเข้ามาเท่าไหร่เนี่ย เราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไป refresh หน้า dashboard ของ Crypto expresscrypto กันนะคะ อันนี้คือเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ ของแอดเนี่ยมีอยู่แค่ 2 นะคะ ตอนนี้เพิ่มมาอีก 1 ก็เป็น 3 ตามที่มันเขียนไว้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างอีกเหรียญหนึ่งแล้วกัน โดยปกติเราจะต้องเรียงลงมานะคะ แต่แอดลอง ยกตัวอย่างเป็นเหรียญอื่นให้ดูแล้วกันนะคะ สมมุติเป็น Litecoin แล้วกันอ่ะ พอเป็น Litecoin นะคะ วิธีเดิมเลย ไปที่หน้า expresscrypto นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเอาที่อยู่มานะคะ เราเอา user ID ตรงส่วนนี้ copy มาใส่นะคะ ดูให้ดีนะว่าเป็นของเราหรือเปล่า พอใส่เสร็จเรากด login ค่ะ จะสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ พอผ่านช่วงแรกมาแล้วเนี่ย โฆษณาจะหายไป มันจะเหมือนกับว่ามันจะมีเยอะแค่ช่วงแรกประมาณ 6-7 อันนะคะ แล้วก็หายไปเลย นานๆจะขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเว็บนี้ดีอย่างหนึ่งคือตรงนี้นะคะ เอาล่ะพอ เข้ามากดล็อกอินนะคะ ก็จะเจอ captcha ให้เราทำ captcha ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำ captcha กันค่ะ พอเราทำ captcha เสร็จแล้วนะคะ เราเลื่อนลงมาข้างล่าง Verify เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้แอดจะทำให้ดูนะคะ ก่อน Verify เดี๋ยวเราไปดูเหรียญ Litecoin ของเรากันดีกว่านะคะ เหรียญ Litecoin ใน expresscrypto ของแอด เป็น0นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองกดเคลมเลย อันนี้ให้เช็คเป็นพักๆก็ได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเข้าอยู่แล้ว แต่ว่าควรจะเช็คเป็นพักๆ เพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยเว็บอาจจะมีปัญหาได้นะคะ อันนี้มันบอกว่าเข้ามา 35 ซาโตชินะ เดี๋ยวเราไป refresh หน้าร้านกัน พอ request แล้วก็เลื่อนลงมาเห็น Litecoin นะคะ ก็จะเข้ามาแล้วนะคะ 35โอเค เว็บนี้ไม่มีปัญหานะคะ ต่อไปในส่วนของ faucetpay นะคะ เรากดอันบนได้เลยตรงวงเล็บที่เป็น FP นะคะ เราก็เนี่ย faucetpay ก็จะ ให้ถึงเหรียญนี้เลยนะคะ ข้างล่างเนี่ยจะไม่ใช่นะคะ เป็นคนละอันกัน เราก็กดเลยค่ะ สมมุติเราต้องการเคลม Bitcoin นะคะ เราก็กดไปเลย อันนี้เราเข้ามาที่หน้า Bitcoin ของ faucetpay แล้วนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ แต่ว่าแอดว่าไปเลือกข้างบนดีกว่า เราจะได้ไม่สับสนนะคะแล้วเราก็ทำไปทีละอัน พอทำครบแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็น wallet อีกอันนึง แต่ถ้าใครไม่อยากสมัคร expresscrypto เพิ่มเนี่ย ก็สามารถทำเฉพาะของ faucetpay ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่มีการบังคับกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเอาที่อยู่ Bitcoin กันเลยดีกว่า เข้ามาที่ faucetpay นะคะ faucetpay จะต่างจาก expresscrypto ตรงที่ faucetpay เราจะต้องเอาที่อยู่ของมันนะคะ ที่เป็นยาวๆเนี่ยมาใส่นะคะ แต่ expresscrypto เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคริปโตอันไหนเราก็ จะสามารถเอา user ID ของมันนะคะ ใส่ได้ทุกอันเลยเป็นอันเดียวกันนะคะ อันนี้พอเราใส่ปุ๊บเราก็กด login เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ทำ captcha เลยค่ะ เริ่มพอเราทำ captcha เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มากด verify เลยค่ะ พอกด verify เสร็จนะคะ มันก็จะบอกว่าเข้ามา1ซาโตชินะคะใน faucetpay เลย เราก็ไปเข้าดูที่แดชบอร์ดของ faucetpay ได้เลยนะคะ ว่ามันเข้าหรือเปล่า เลื่อนลงมาข้างล่างฟึบ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ทำได้ทั้ง faucetpay แล้วก็ expresscrypto อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมนะคะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามมินิมันนี่ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ